สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาทุกคนไปเที่ยว เขาใหญ่กันเด้อจ้า แต่ว่าสิพากันไปไหว้พระกันเด้อ น้าเพิ่นบอกว่าวัดศิมาลัยทรงธรรมนั่นเป็นวัดที่เป็น unseen แห่งประเทศไทยเลย เพราะว่าเป็นวัดที่อยู่บนภูเขานะคะที่งดงาม มองเห็นแต่ไกลพู้น ตั้งอยู่ท่ามกลาง เขาเขียวขจีต้นไม้ใหญ่ แล้วก็มีป่าภูเขายังอุดมสมบูรณ์อยู่เลยจ้า จุดเด่นของวัดนี่เด้อค่ะ อันสิไป พากันไปเบิ่งกับหูกับตาว่า เขาบอกว่ามีเหรียญกษาปณ์ตั้งแต่รัชกาลที่9พู้นทุกราคาหลายปีที่มาผ่านมาคือ นำเหรียญกษาปณ์มาวังหันเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้าว่าสิงามขนาดใด ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงวัดแล้วจ้า ไปชมกันเลยจ้าทุกคน
ว้าว เรามาสักการะ
เชิญท่านรับพันของมาลัยสีประจำวัดท่านได้เลยนะครับถ้าเกิดวันจันทร์รับพานสีเหลืองนะครับเราจะตั้งไว้แต่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์วันอาทิตย์สุดท้ายสีแดงครับ
อิ่มบุญไง ตู้เติมลม
บูชากำลังศรัทธาท่านใดมีการมาทำบุญเบื้องล่าง
พิซซ่า 69 บาทโอ้ยป้าสั่งพิซซ่ากินดีกว่า
ก็อยากจะเชิญชวนท่านได้ขึ้นไปสร้าง สักการะมีธูปบูชาพระพุทธเทียนบูชาพระธรรมพวงมาลัยบูชาพระสงฆ์ช้างเสริมบารมีมงคล แล้วก็แผ่นทองปิดทองพระบูชาจากปูชนียานางเอตัมมังคลมุตตมัง การมีการบูชาเป็นมงคลอย่างหนึ่งของชีวิตครับ สำหรับที่จะร่วมสร้างแผ่นทองก็ซ้ายมือท่านนะครับ ครอบครัวหนึ่งหนึ่งแผ่นก็ได้ท่านหนึ่ง นะครับเดี๋ยวไปเขียนตรงโต๊ะนะฮะโต๊ะสีขาวด้านกลางศาลานะครับหันหน้าไปทางหลวงพ่อคูณเวลาทำบุญเสร็จจะได้
ในพานท่านก็จะเหลือช้างเหลือแผ่นทองแล้วก็เหลือพวงมาลัย พวงมาลัยห้อยไว้ที่เสาทั้งสองข้างนะครับ ช้างวางถวายท่านหลวงพ่ออันนี้ไม่ใช่ช้างแก้บนนะครับช้างเสริมบารมี นะครับเรียกว่า พระพรหมมีช้างเอราวัณพระพุทธเจ้ามีช้างป่านาราคีรีพระมหากษัตริย์มีช้างคู่พระบารมีทุกพระองค์อันนี้เป็นช้างเสริม และไม่เรียกว่าช้างคู่บารมีอันนั้นของกษัตริย์เป็นช้างเสริมบารมีให้ยิ่งใหญ่ไพศาลเสริมคำอธิษฐานให้วัฒนาสถาพร ด้านหน้าของท่านที่กำลังเขียนแผ่นทองอยู่ในขณะนี้จะมีแผ่นยันสีสีสีธาตุให้กับบรรดาพี่น้องนักบุญนำกลับไปบูชาได้นะครับ ปลุกเสกและเป็นที่เรียบร้อย เราเกิดธาตุไหนราศีอะไรอ่านดูที่แผ่นยันนะครับในแผ่นยันจะเขียนให้ว่าธาตุลมคนเกิดราศีอะไรธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟเกิดราศีอะไรบ้างนะครับปลุกเสกแล้วเรียบร้อยอันนี้ปลุกเสกหน้าย่าโมเลยนะครับสลับแผ่นยัน ก็เรียกว่าแผ่นยันดวงชะตาหลวงพ่อคูณ ถ้าเรามองไปก็จะเห็นหลวงพ่อคูณแค่ส่วนเศียรนะครับที่ยังไม่ได้หล่อ คือวัดมีสองอย่างพี่น้องไม่ซ่อมก็สร้างและบอกบุญ ถ้าอยู่เฉยๆไม่บอกบุญละครับ <laughs> ไม่ซ่อมก็สร้างอันนี้สร้างครับยังไม่ได้ซ่อม สร้างองค์หลวงพ่อให้มีความสมบูรณ์ เนี่ยฮะตรงธงธรรมจักรเนี่ยครับมองเห็นธงนี่เป็นบันไดขึ้นไปเลยครับใกล้ๆห้องน้ำนี่แหละ บันไดทั้งหมด105ขั้นแค่นั้นเอง ที่อื่นนี่บันได300 400 900ขั้นที่นี่แค่105ขั้น ขึ้น
ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินขึ้นบนสวรรค์ชั้นบนนะคะ ตามที่มัคคทายกแนะนำเนาะ ร่มรื่นดีจัง
อากาศสดชื่น
ระหว่างทางนะคะ บรรยากาศด้านบน ยังไงบ้างคะไหวไหมคะ ดูทางลาดชัน
ก็โควิดไง
จริงเหรอ อันนี้ลื่นไหมเนี่ย
ไม่เหลือค่ะ
ดูทางลาดชัน ถ้าเกิดว่า
อันนี้อันตราย
ขับรถขึ้นมาในหัวที่หัวต่ำเนาะ
ขึ้นไม่ได้หรอก เพราะมันสูงเกินอันตรายต้องรถโฟวิน
ลงนี้จะไม่หัวทิ่มหัวตำลงไปเลยเหรอเนี่ย
โฟวินต้องมีของคุณ
โอ้ Amazing
มีอะไรนะครุฑอ่ะพญาครุฑอ่ะ
ตอนนี้กำลังก่อสร้างเพิ่มเติมเนาะอันนี้จะเป็น นวัตกรรม ศิลปะ ด้านบนนะคะจะเป็น นะด้านบนคืออะไรนะ มีอะไรบ้างอะ ลูกอะไรนะ ลูกผลมักกะลีผล
มักกะลีผล
มักกะลีผลแล้วก็ ด้านบนก็จะเป็นช้าง เศียรพระ
ต้นมันมีผล
มักกะลีผล โอ้ อันนี้คือต้น มีตัว
นี่ไง มีทางก็ขึ้น
อันนี้มีองครักษ์ พิทักษ์ต้นมักกะลีผล ดูดิ
ต้องมีโก้อย่างเดียวถึงจะขึ้นได้ พระ กินข้าวสวรรค์
เป็นไงบ้างคะ
โอ้โห
ลมเย็นสบาย
ลมเย็นสบาย
สุดยอดเหมือนขึ้นสวรรค์
เออ
วิวก็สวย
ไหนคะ ว้าว
ไม่รู้ ไม่ถ่ายอย่างเงี้ย
อะไรปะ เห็นขอบแค่นี้
วิวสวยค่ะ
แสงออโต้ เราต้องไม่ต้องใช้แฟลชนี่
ด้านบนนะคะ สวยงามมากแล้วก็จะมีที่แบบให้ถ่ายภาพด้วยเนาะ มีเก้าอี้ไว้ให้เราได้นั่งถ่ายภาพนะคะ อันนี้ก็สามารถขึ้นไปนั่งถ่ายภาพได้ใช่ไหม น่าจะได้เพราะไม่มี ป้ายบอกห้ามเนาะ
นี่เป็น ประชาธิปไตย
<laughs> ดีมากเลยบรรยากาศดีดี ลมก็แรงด้วย ลมแรงก็คือ ลมแรงบรรยากาศดีฟ้าฝนเป็นใจมากเลยค่ะทุกคนดูสิก้อนเมฆฟ้าสวย ใน
ก็ยืนแบบเรียบร้อยเรียบร้อยเลย
นี่เหรียญ50อยู่นี่หมดเลย
อ๋อนี่ไง ที่มคทายกได้แนะนำไว้อะ
เงินเนี่ยเงินจริง
เอาเงินมาติด
อันนี้คือจะเป็นเงินเหรียญ50 ตังค์
เขาเรียกอะไร
25 สตางค์
อะไรประติมากรรม นะ
มีหลายๆช่องนะคะ ได้มาถ่ายทำอันนี้เป็นครั้งแรกที่ว่าได้มาเห็นกับตาเนาะ
ใช่สวยนะ
เนี่ยค่ะทุกคนมาดูใกล้
มีเหรียญ50มีเหรียญบาท
ๆเหรียญ50 สตางค์
เป็นไอ้เหมือนที่ว่าเราไปทำบุญเขาก็แจกอ่ะ
แล้วอันนี้เป็นพระใช่ไหมเป็นพระ
ไอ้นี่ ใส่พิมพ์ เวลา
พระธุดงค์
นิมิตเขาก็พระเขาก็ชอบ
นี่ไงตรงเนี้ยว้าว ว้าวว้าว ฝั่งนู้นจะเป็นเหรียญบาท
นี่
อันนี้จะเป็นเหรียญบาท เหรียญ50 ตังค์แล้วก็25 สตางค์ สวยงามมาก
It's 10 place 10 place in German man นี่ไงเงินทองคำหมดเขาอยู่ตรงนี้
ว้าว สวยจังเลยค่ะ งานศิลปะนะคะ ศิลปะฝาผนัง อันนี้คือเหรียญนะคะ ถ่ายกับคุณลุง
ข้างบนสวยมาก
ครับ ผมขึ้นแต่นี่ผมได้ถอดรองเท้าขึ้น
<laughs>
เขาไม่ถอดเขาไม่ต้องถอดก็ได้
ไม่ต้องถอดก็ได้ค่ะ
เพราะเขายังไม่เสร็จดี <laughs> กำลัง
ข้างบนยัง
แต่ก็สวยข้างบน
ลงไปรับรองเท้าก็ได้นะคะ
ลงไปไม่ไหวแล้วเพราะมัน
<laughs> ตอนแรกก็แบบว่าจะถอดรองเท้าเหมือนกันค่ะ
เขาบอก
แต่พอดีว่า
น้องก็บอกว่า
ดูเพื่อนไม่ใส่ไอ้เพื่อนเขายังใส่ก็เลยใส่ขึ้นมา
ใส่ได้ ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยมีโชคมีชัยเด้อ สาธุ มาซอยสั่งหรอก ตื่นแน่มาซอยสั่ง ใจนิดใจหน่อยก็ยังดี
สาธุ
สั่งผู้เดียวละ
วัดศิมาลัยทรงธรรมนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ใครที่มาท่องเที่ยวที่นี่นะคะ ก็อย่าลืมชาร์จ power bank นะคะ ชาร์จแบตสมาร์ทโฟนให้เรียบร้อยนะคะ เพราะคุณจะกดชัตเตอร์แบบลืมตัวเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย